น้ำใจเสียสละ คนที่มาช่วยแจกต้นพระป่านี้ก็มากันด้วยใจจริงๆมาด้วยความศรัทธา ผู้ร่วมงานหลักๆจากโรงพยาบาลจุฬาก็มีแดงกับราณี รู้สึกสองคนเนี้ยจะมาประจำ และที่มาจากศิริราชก็มีสายฝนบางออนเล็กและอีกหลายคน กลุ่มอื่นๆเขาจะตามมาแต่โอกาสอำนวยของตัวเขามาได้ยาวบ้างสั้นบ้างไปไปมามาแล้วแต่ว่าจะลางานได้แค่ไหน แต่กลุ่มที่กล่าวมา 4-5 คนและน้องพันตำรวจตรีหญิงที่ตอนนั้นเขาเป็นร้อยตำรวจชื่อศรีสมรอยู่โรงพยาบาลตำรวจก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทุ่มเทช่วยกันอย่างเอาจริงเอาจัง เงินทุนที่เราใช้สำหรับการเดินทางก็กลุ่มนี้แหละที่ช่วยกันหาได้มาก็เอามารวมกันเป็นหลักร้อยบ้างหลักพันบ้างและให้คุณปราณีเป็นคนเก็บเพื่อเอามาใช้จ่ายร่วมกันใช้เติมน้ำมันบ้างเป็นค่าอาหารบ้าง เราไม่มีทุนทำกันแบบไม่มีทุนจริงๆและก็ไม่เคยไปรบกวนใครด้วย ตั้งปณิธานทำงานถวายหลวงตาไม่ใช่ทำงานให้คณะใดโดยเฉพาะ เวลามีคนเอาเงินมาให้ผมก็ต้องดูว่าสมควรจะรับไหม ผู้ให้มีเจตนาบริสุทธิ์และเข้าใจในโครงการช่วยชาติของหลวงตาดีแค่ไหนไม่ใช่ว่าจะต้องรับหมด แม้แต่เจ้าของงานที่ขอให้ผมไปช่วยเวลาที่เขามานิมนต์หลวงตาไปแสดงธรรมและรับพระป่าก็เช่นกัน พวกเขาจะเอาเงินมาให้ซึ่งผมก็จะบอกว่าผมมีเงินอยู่แล้วขอไม่รับ เหตุผลของผมก็คือหากผมรับเงินของพวกเขาก็ต้องเกิดพันธะผูกพันกับงานในสถานที่นั้น ถ้าหากเขาดึงผมให้อยู่ช่วยงานจนเสร็จงานและพวกผมจะเอาเวลาที่ไหนไปช่วยที่อื่น งานมีอยู่หลายที่มีงานตั้งหลายอย่างที่ต้องไปช่วยกันทำเราจึงไม่อยากรับเงินใคร อย่างพี่แอลบางกอกออคิดที่ส่งกล้วยไม้ออกนอกเขานิมนต์หลวงตาไว้ผมไปวันแรกก็ได้เงินใส่ซองมาผมรีบบอกไม่เอาผมมีใช้อยู่ไม่เป็นไรและหมู่คณะเขาถือศีลแปดกันหลายคนไม่ได้ใช้จ่ายอะไรหรอก จริงๆแล้วผมไม่มีเงินผมต้องขอน้ำมันรถจากบ้านตาใส่รถไป แต่ด้วยเจตนาและศรัทธาของพวกเราที่จะทำงานถวายหลวงตาให้บริสุทธิ์ที่สุดแม้จะได้สตางค์มาเราก็รับไม่ได้เดี๋ยวจะยุ่งหลายเรื่อง แต่พี่แอลบอกในวันนั้นลูกน้องพี่เขาจะติดรถเฮียไปด้วยเฮียโฮเอาไว้หน่อยแล้วกัน แล้วก็ให้ผมมา 1,000 บาทผมก็ยอมรับมาคือมีเหตุผลเพื่อไว้เลี้ยงลูกน้องของเขาตอนกลางวันอย่างเนี้ยผมก็รับไว้ได้ พอมาวันที่สองพี่เขาก็จะให้เงินผมอีกผมบอกเงินที่ให้ผมมาเมื่อวานยังมีอยู่ผมไม่เอาแล้วพอแล้วขอบคุณมากและผมก็ไม่รับจริงๆทั้งที่ใจผมอยากจะรับจะแย่ก็เราไม่มีเงินทุนนี่ครับแต่สำนึกลึกๆในหัวใจมันบอกว่าเรารับไม่ได้เราต้องไม่สร้างพันธะผูกพันตัวเราและหมู่คณะของเรากับใครเป็นพิเศษ เรากำลังทำงานเพื่อหลวงตาไม่ใช่เพื่อใครคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นพอแจกต้นพระป่าที่นั่นเสร็จในวันที่สองพวกผมก็กลับเราต้องไปช่วยที่อื่นที่อื่นต่อ พูดถึงเรื่องการแจกต้นพระป่าแป๊บเจ้าของบางกอกออคิดก็ไปแจกกับผมที่เขาอยากออกไปแจกต้นพระป่าด้วยก็เพราะว่ามีอยู่คืนหนึ่งหลวงตาท่านเทศที่ศาลากลางน้ำอันนี้เขาพูดให้ผมฟังผมไม่ได้ยินกับหู ท่านบอกว่าฟังให้ดีนะคนที่ไปช่วยเราแจกต้นพระป่าเนี่ย พวกนี้เขาจะได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนทุกชาติจนกว่าจะได้มรรคผลนิพพาน เช้าขึ้นมาพี่แป๊บจึงมาบอกเฮียโฮพี่ไปด้วย ตอนไปแกก็อุ้มหมาไปด้วยตัวหนึ่งแล้วลูกน้องก็กางร่มให้ถือต้นพระป่าไปแจกได้3 บ้านพอโดนเขาไล่ออกมาพี่แป๊บกลับเลย นี่แหละมันยากอย่างนี้ ไม่ใช่คิดจะทำและจะทำกันได้ง่ายๆ